นิพเพธทานเป็นอย่างไร ที่นี่ต้องการให้ท่านรู้จักนิพเพธทาน ทานเพื่อชำแรกกิเลส พอกพูน ความเจริญทางอริยมรรคออกมากขึ้นมากขึ้นจึงมีคำกล่าวว่าณบัณฑิตา อุปธิสุขัสสะเหตุทหันติทานานิปุณพวายะ กามันจเต อุปธิปริขยายะอนุปวายะ แปลเป็นภาษาเราว่าบัณฑิต ย่อมไม่ให้ทาน เพราะอุปธิ อันเป็นเหตุให้เกิดความสุข ฟังให้ดีนะเดี๋ยวจะได้อธิบายให้ฟังหน่อยหนึ่ง แต่บัณฑิตนั้นจะให้ทาน เพื่อความสิ้นไปแห่งอุปธิ เพื่อนิพพานฝ่ายเดียว อะไรคืออุปธิ อุปะแปลว่าเข้าไปอุปธิแปลว่าเข้าไปแบกหามยึดถืออย่างยิ่ง มันมีอยู่สี่อัน กามูปธิ เข้าไปยึดถือในเรื่องกามสาธุ ผู้ขาท่านไปแล้วขอให้ผู้ขาหาผู้ขามีตายไปได้ขึ้นสวรรค์ ได้มี เมียหลวงเป็นน้อยเมียหลวงเป็นร้อยคนเมียพระเมียหลวงเป็นร้อยเมียน้อยเป็นพันเด้อ ให้มีนางฟ้าบริวารเทพอัปสรเป็นหมื่นแสนแสนไม่ยังนั่นคือกาโมปธิ แห้งสิตายจมเข้าไปอีก จึงไม่ได้ชักชวนท่านทำทานอย่างนี้ แต่ท่านบอกกามันจเต อุปธิปริขยายะ ทหันติทานานิอนุภวายะ แต่บัณฑิตจะให้ทานเพื่อทำลายเพื่อความสิ้นไปแห่งอุปธิ เพื่อความสิ้นไปแห่งภพ ภพคืออะไร ภาวะที่จะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ต้องมาเป็นอีกไม่ต้องมาตกในห้วงเหวแห่งความเกิดในวัฏสงสารอีกให้มันสั้นลงสั้นลงการให้ทานเพื่อให้ไปถึงสิ่งเหล่านี้ คำว่าภพเนี่ยแปลว่าเป็นภาวะที่เป็นผัวก็ไม่อยากเป็นเป็นเมียก็ไม่อยากเป็นเป็นพระราชามหากษัตริย์ก็ไม่อยากเป็น เป็นเทวดาอยู่สวรรค์ชั้นไหนก็ไม่อยากเป็น เป็นแล้วมันทุกข์ เป็นผัวก็ทุกข์อย่างผัว เป็นเมียก็ทุกข์อย่างเมียเป็นลูกก็ทุกข์อย่างลูกเป็นแม่ก็ทุกข์อย่างแม่เป็นพ่อก็ทุกข์อย่างพ่อ เป็นเศรษฐีก็ต้องทุกข์อย่างเศรษฐี เป็นคนจนก็ทุกข์อย่างคนจน พระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าภพ คำว่าภพภพเนี่ยต้องเข้าใจคือภาวะที่เป็น ภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าภพ เรามองไม่เห็นความปลอดภัย ขึ้นชื่อว่าภพมีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ไม่ควรปรารถนา เปรียบเสมือนขออภัยพระพุทธเจ้าพูดนะไม่ใช่อาตมาว่า ภพนี้เปรียบเสมือนอุจจาระ ไม่ต้องแปลนะท่านรู้อยู่ในใจ อุจจาระแม้จะมีเพียงน้อยนิดติดผ้าติดผ่อนน้อยเดียวก็มีกลิ่นเหม็น น่าสะอิดสะเอือน สะอิดสะเอียนมาก เธอทั้งหลายไม่พึงปรารถนาภพ พึงกระทำให้ถึงความสิ้นไปแห่งภพ จึงบอกว่า ปริขยายะ กามันจเตปริขยายะทหันติทานานิ อนุปวายะ เธอจงให้ทานแบบบัณฑิต เพื่อให้ถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งภพไม่ต้องปรารถนาอะไรมันก็จะตามมามันเป็นผลธรรมดาเมื่อเรากินข้าว อันนี้มันเป็นกฎธรรมชาติ ถ้าเรากินข้าวอยู่เราไม่ต้องปรารถนาความอิ่มหรอกสาธุกินข้าวนี่ขอให้ผู้ขาอิ่มเด้อแซ่บๆเนี่ยปันในของผู้ขาอิ่มปะตัน จะปรารถนาก็ตามไม่ปรารถนาก็ตามความอิ่มจะอิ่มเองถ้าเรากินไปเรื่อยๆ กินไปตั้งแต่คำที่หนึ่งถึงจนหอนคำสุดท้ายเนี่ยมันจะอิ่ม การให้ทานก็ทำมันจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตาม แต่ผลมันก็จะออกมา โดยที่เราไม่ปรารถนาก็ตามคนจึงไม่เหมือนกันเพราะมาตามกรรม กรรมดีเรียกว่ากุศลกรรมการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเหล่านี้เป็นกรรมดี เราจึงเกิดมาในโลกนี้เกิดมาทำกรรมแล้วก็ก้มหน้าก้มตาไปตามกรรม ของใครของมัน แต่เราไม่ควรหยุดอยู่เพียงแค่นั้น เราควรจะเผากรรม ให้มันสิ้นกรรมประหารกรรม เพื่อจะถึงการชำแรกกิเลสคือกรรมนี่กรรมนี่กิเลสนี่เป็นเหตุให้เกิดกรรม เมื่อเราเผากิเลส ก็เท่ากับเผากรรม จึงมีคำกล่าวว่ากรรมทหานะ ในพุทธศาสนานี้มีความพิเศษอันหนึ่งก็คือว่า เกิดมาเผาผลาญสังหารกรรม บวชมาประพฤติปฏิบัติธรรมสมถวิปัสสนา เพื่อจะเผาผลาญสังหารกรรม ไม่ใช่เกิดมาก้มหน้าก้มตาทำมาหากรรมแล้วก็ก้มหน้าก้มตารับกรรมไปอย่างเดียวนะ มันจบไม่เป็นแต่ว่าภิกษุทั้งหลายกรรมนี้เหมือนด้ายเปียก มันยุ่งมันเป็นปมเป็นปุ่มมันเป็นเหมือนด้ายเปียก ป่วยการที่จะไปจัดไปสางมัน โอ้ยฉันทุกข์อย่างนี้ลูกฉันตายผัวฉันตายทุกมาจากกรรมอะไรเนาะคิดไปก็เป็นบ้าเปล่าๆพระพุทธเจ้าเรียกว่าเรื่องกรรมวิบากคือผลของกรรมเนี่ย ถ้าจะคิดเอามาคิดอย่างนี้จนเป็นบ้ามันก็ไม่จะรู้จักจบ ท่านจึงบอกว่าอาจินตายเป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด คือกรรมวิบากในข้อหนึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ควรกระทำคือเผากรรม สัพพะกัมมขยังปัตโต สัพพะกัมมทหนะปัตโต กระทำให้ถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งกรรมเผาผลาญสังหารกรรมเสีย ด้วยอริยมรรคญาณคือการประพฤติปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์8นี้ นี่พวกเรามามากๆในอาตมาพาฝึกพาหัด วิธีการเผาผลาญสังหารกรรม ตัดได้นะกรรมเนี่ยเวรเนี่ยตัดได้นะ มีศิลปะในการตัดกรรมตัดเวรวันนี้คงจะพูดมากไปกว่านี้ไม่ได้ดอก เอาจำไว้แล้วนะ ให้ทาน ก็ทานเพื่อจะชำแรกกิเลสด้วยวันนิเพท ภาคิยทาน มาจำศีล ก็จำศีลนิเพทภาคิยศีล มันมีอยู่ในหลืบในซอกแห่งพระไตรปิฎกน่าคิดมากสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีใครเอามาพูดกัน อาตมามาพิจารณามาศึกษาดูแล้วโอ้ยดีจริงๆคำสอนพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยสมมติว่าตายก่อนพระท่านหูจักพระท่านดอก สมมีโศกดีแท้ ได้มาพอมาเห็น ไปเลยพระสิตายก่อนเนี่ย เวลาก่อนที่จะตายได้บอกได้สอนพี่น้องทั้งหลายไม่ ให้รู้จักวิธีชำแรกเจาะแทงออกจากวัฏสงสารวันนี้จึงขอฝากท่านทั้งหลายว่า มานิเพ เอานิเพกลับไป เอาไปน้ำในเด้ออย่าทิมกอยอไปนี่เด้อนิเพเด้อ นิเพทะแปลว่าเจาะแปลว่าชำแรก แหกแทงสิ่งที่มันกีดกั้น บังขวางอยู่ ทานะนิเพทภาคิยทานทานเพื่อชำแรกกิเลสดังที่กล่าวมาเมื่อกี้นี่บอกว่าณบัณฑิตาอุปธิสุขัสสะเหตุ ททันติทานานิปุณปวายะ บัณฑิตย่อมไม่ให้ทาน เพื่ออุปธิเพราะเหตุแห่งความสุข อันจะเป็นไปเพื่อความ ไปสู่ภพทั้งหลาย แต่บัณฑิตจะให้ทานเพื่อความสิ้นไปแห่งอุปธิคือความเข้าไปยึดมั่น กามูปธิเข้าไปยึดมั่นไปแบกไปถือไปเทินเอาซึ่งกาม กิเลสูปธิ เข้าไปแบกไปยึดไปถือเอาซึ่ง กิเลสวัตถุกามกิเลสกามทั้งหลายภาวูปธิ เข้าไปแบกไปถือเอาภพ คือขอให้ข้าเป็นอย่างนั้นขอให้คอยเป็นจังสันจังสี่เด้อขอให้ได้เป็นคนหนุ่มมีรูปร่างสง่างามที่สุดในโลกถ้าคิดอย่างนี้ก็เข้าไปแบกแล้ว นั่นเข้าไปถือแล้วนะอุปธิแล้วนะ เป็นอย่างมันก็บ่ดีดอกเป็นผู้หญิงก็ยังไม่ดีเป็นผู้ชายก็ยังไม่ดีเป็นกระเทยก็ยังไม่ดี คือถ้ามันเป็นภพนั้นจึงต้องหาวิธีชำแรกแหงแทงมันออกไปคิดให้ดีๆสายตาให้ยาวๆอย่าคิดสั้นๆ